ตัวนี้เป็นคอม J นะครับคอม J นี่น็อกนะครับน็อก น็อกน็อกอ่ะ ใส่รถ Cefiro นะครับ Nissan Cefiro นี่เป็นพวกนี้แป๊บหลอดนี้มันระบายไม่ค่อยดีครับ เจอบ่อยครับแป๊บพวกนี้ แผงพวกนี้มันระบายไม่ค่อยออก ระบายไม่ค่อยทันนะครับแล้วไปเจอคอมรุ่นนี้ด้วย นะครับที่เจอเนี่ย คอมน็อกครับว่าเกิดจากแผงการระบายไม่ดีนะครับตัวนี้ นะครับนี่เป็น Nissan Cefiro นะครับวางเครื่องมา Nissan Cefiro ก็ถอดคอมมาแล้ว วางเครื่อง J นะครับวางเครื่อง J ถอดหมดเลยครับเนี่ยถอดมาลงมาน้ำถอดแผง ถอดลงมาน้ำออก เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ เป็นดูเป็นเอ่อ Nissan Cefiro นะครับ นี่มาน้ำมาน้ำก็ตันขนาดนี้นะครับ โอ้ยมันนี่ก็ระบายแอร์ทำให้แอร์ระบายไม่ดีนะครับตัวนี้ ทำให้คอมมีปัญหาได้นะครับวันนี้ นะครับเป็นรถ Nissan Cefiro ปีเก้าสองนะครับ ส่วนแผงนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะแผงก็ยึดเข้าไปแล้วครับใส่เข้าไปตัวรถแล้ว แผงใส่ในตัวรถนะครับก็ถอดออกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบไปแล้วครับเริ่มประกอบแล้ว ตู้แอร์ถอดมาล้างเปลี่ยนวาล์ว เป็นรถถอดจอดจอดนานครับหนูขึ้นเต็มเลย หนูขึ้นรถเต็มเลยครับตอนนี้ จอดนาน อันนี้เปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงล้างตู้วาล์วเดอร์นะครับ โอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็ใส่แผงใส่พัดลมใส่คานใส่ barrier ใส่สาย ใส่คอมเข้าไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้รออัดลมเช็ครั่วนะครับ เดี๋ยวรอใส่หม้อน้ำเดี๋ยว ใส่รอใส่หม้อน้ำใส่เอ่อใส่ power นะครับ เดี๋ยวต้องไปทำคันนู้นต่อครับ เดี๋ยวต้องมาดูคันนู้นต่อ อ่าทำคันนี้ก่อนเอาคันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะทำต่อครับ โอเคครับ นี่อัดลมเช็ครั่วนะครับอัดลมเช็ครั่วแล้ว อัดลมเช็ครั่วทุกจุดนะไม่รั่วนะครับ อ่าไม่รั่วนะครับอัดลมเช็ครั่วแล้ว เออต้องมีหัวสายอยู่ข้างในนู่น อัดลมแล้วก็ไม่รั่วนะครับ มองเห็นเราแล้ว มองไม่ค่อยเห็นนะครับตรงนี้ที่แคบๆโอเคครับเบื้องต้นนี่อัดลมแล้วเช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะครับ อ่าแล้วครับ เราใส่มะน้ำ ใส่ power หม้อน้ำเป่าทำความสะอาดแล้วนะครับหม้อน้ำเป่าทำความสะอาดแล้ว เป่าอย่างเดียวนะเป่าอย่างเดียว เป่าฝุ่นอย่างเดียวนะครับเป่าฝุ่นทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับจะใส่แล้วทีนี้ Nissan Cefiro ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตัวนี้แปลงกล่อง thermo เอ่อกล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุมมันเสีย นี่ทำการ แปลงมันใหม่ กล่องควบคุมเสียใส่สวิตช์ธรรมดา นะครับนี่แต่แปลงกล่องก่อนอ่าแปลงไอ้กล่องก่อนแล้วไปใส่ เป็นเอ่อ resistance นะครับ resistance ใส่ resistance แทนทรานซิสเตอร์ อันนี้กล่องมันเสีย ควบคุมไม่ได้นะครับ ตัวนี้กดได้อยู่ตัวนี้กดได้กดได้อยู่ ตัวนี้กดได้อยู่แต่ว่าไอ้ตัวของแอร์มันเสียหมดเลย มันไม่ติดเลยมาเงียบจิบเลยครับ โอเคอาจารย์จะการการเนี่ยใส่สวิตช์ห้าขาโยกนะ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เราก็ชุดไอ้เล็กทริกมันออกแล้วก็ใส่นี่เข้าไปแทน แล้วก็ใส่ลักษณะนี้อยู่ลักษณะนี้แหละนะแล้วฝังไป ซิกไปลักษณะนี้แหละทีนี้แล้วก็ใส่เข้าไปที่ กล่องมันนะครับ อยู่ลักษณะนี้ประมาณนี้แหละนะ สายอยู่กันนั่นแหละสายก็ต่างที่อาจารย์บอกนี่แหละ นี่เอาสายเส้นสองเส้นนี้ ตัดสองเส้นนี้นี่เอาจาก เอ ซี นี่ออกไป กด เอ ซี แล้วกด เอ ซี ได้เหมือนเดิมนะครับประกอบกัน ตอนนี้เราก็จับยัดเข้าไปนี่นี่แหละครับจับเข้าไปเดิม นะครับยัดเข้าไปก็จะล็อก อ่ะมันจะล็อกเข้ามันพอดีนะครับ ยัดที่นี้แหละ นะครับสายที่นี้เราพวกชุดนี้เราก็ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องใช้ละชุดไอของมันเพราะมันเสียแล้ว อ่ามันเสียแล้วเราก็ไม่ใช้เราก็ใช้แค่นี้แหละก็ใส่แค่นี้ มันก็อยู่ลักษณะนี้นะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ประกอบให้ตัวก่อน นี่เราประกอบแล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็ตอนนี้มันก็ถอดมาเอาตะแคงออกมาได้นะครับถอดแล้วตะแคงออกมาทางนี้ได้ ตะแคงออกทางนี้ได้นะ พอตอนถอดถ่ายอาการไม่ได้นี่ ถอดแล้วสองตัวไอ้ก็สี่ตัวออกก็ ยัดนี่เข้าไปออกเอาตะแคงข้างออกมาครับเอาตะแคงข้างออกมานะครับ พอมันมีคนถ่ายอาจารย์อาจารย์จำได้นี่แหละ ในที่เราแปลงไปอยู่ประมาณนี้แหละครับ เราจะซิกโยกธรรมดานะครับซิกโยกธรรมดา ของเขาจะเป็นสไลด์นะครับเขาจะเป็นรูปเป็นพวกสไลด์สไลด์อย่างเงี้ย ของเขาเป็นเสียระบบมันเสียแล้วครับใช้การไม่ได้แล้ว มานี่ก็ใช้การไม่ได้นะครับเลยแปลง นี่นะครับก็ใส่ไปประมาณนี้แหละแล้วเนี่ย หน้าตาอยู่ประมาณนี้เราก็ เปิดที่แอร์หนึ่งสองสาม ก็ได้สาม speed นะครับ เนี่ยนี่ปิดหนึ่งสองสาม ได้สาม speed จากฝังนี่แหละครับก็ฝัง resistance เข้าไป สายกาว สายกาวต้องต่อใหม่นะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องต่อเข้าตัวนี้เลยต่อสายกาวเลยครับ พอตัวนี้กาวไม่พอเอ๊ะกาวไม่พอนะครับต่อกาวใหม่ เส้นนี้กาวไม่พอนะครับอาจารย์ต้องย้ายกาวใหม่มาต่อเข้าสีดำนี่เลยครับต่อเข้าสีดำนี่เลย นี่สายกาวนะครับนี่สายกาวสีดำเนี่ย สาย บี เรามาใส่ตัวนี้เอามาใส่เข้าเส้นนี้แล้ว แต่สายมันสั้นอาจารย์ต่อสายหน่อยด้วย นะครับนี่ก็สายกาวมาก็ต่อเข้าสายกาวนี่ดำดำดำนี่นะครับ เมื่อกี้สายกาวเส้นนั้นมันไม่พอก็ลองแล้วมันไม่พอดันตอนแรกอาจารย์นึกว่ามันจะพอไม่พอใส่ชุดนี้นะครับ นี่แหละคือสาย บี นะครับสายเลี้ยงด้วยจะสั่งด้วยกาวนะครับทีนี้ ซิกแล้วก็อยู่นี่นะโอเคนะครับ อยู่นี่นะครับก็สั่งนี้เลือกสายไฟนี้ อันนี้ก็ใส่คอมไปเรียบร้อยนะครับ Cefiro เก้าสอง เปลี่ยนคอม อ่าญี่ปุ่นนะครับเปลี่ยนแผง ตอนนี้ทำเสร็จก็เจอระบบไฟนะครับ ก็แก้ไขระบบไฟด้วยนะครับ อ่าระบบมีระบบไฟปัญหานะครับ ข้างใน ระบบไฟจอดิจิตอลนี่เสียครับ อ่าจอควบคุมเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย ก็เลยแปลงใหม่ แปลงใส่สวิตช์โยกห้าขาธรรมดาจะโยกไปแล้วครับ เข้ามาเนี่ยเขาเปิดไม่ได้เลยครับ เปิดไม่ได้ก็ก็เริ่มแปลงระบบไฟให้ใหม่เดินระบบไฟให้ใหม่นะครับ นี่ก็ใส่ ไประบบธรรมดาก็ใส่ resistance ไปฝัง resistance แทนไอ้อ่าฝัง resistance แทนไอ้ ทรานซิสเตอร์นะครับเอาทรานซิสเตอร์ออก เอาทรานซิสเตอร์ออกเรา resistance ใส่แทนนะครับ เนี่ยเราก็จะลอง สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้ว test แล้วก็เติมยาแอร์ครับ แต่เติมยาแอร์เข้าไปแล้วแต่เปิดแอร์แอร์ไม่ทำงานดีครับ เจอสองปัญหาครับสองระบบไฟด้วย ปัญหาที่สองเป็นระบบไฟครับ ระบบไฟปัญหานะครับแต่เดินแล้วใส่ด้วยสวิตช์ธรรมดา แก้ไขกันแล้วครับ นี่ครับก็เป็น Cefiro ปีเก้าสองครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เปิดแอร์นะครับอ่ากด เอ ซี เอ ซี ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เอ ซี ก็กดปิดได้เหมือนเดิมครับ อ่าเนี่ยกด เอ ซี ได้เหมือนเดิมนะครับ เอ ซี ใช้ได้ แต่พวกนี้ก็ไม่ใช้แล้วพวกนี้มันมันไม่ได้ใช้แล้วพวกนี้พวกนี้ก็เสียแล้วครับ มานี่ก็ใช้ไม่ได้ครับเนี่ยปิด เปิดโอเคนะครับเดี๋ยวเติมยาก่อน อ่าแล้วเก็บงานอีกรอบนึงครับ นี่ก็เติมยาไปเรียบร้อยนะครับ ดูว่าความร้อนขึ้นไม่ถึงสองร้อยนะครับตอนนี้ รออยู่ ยี่สิบ ความร้อนพวกนี้ต้องจะไม่เกินสองร้อยนะครับถ้าไม่เกินสองร้อยเนี่ยคอมมันจะไม่พังนะครับพวกนี้ คอมพวกนี้มันจะทนมากนะครับอย่าให้อย่าให้มันความร้อนเกินสองร้อย อ่าถ้าอยู่ประมาณสองร้อย พี เอส ไอ นี่ก็ถือว่า คอมจะไม่มีปัญหานะครับพวกนี้ยี่สิบต่ำสุดก็อยู่ประมาณอยู่ที่ สิบหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณนี้ถ้าต่ำมาสิบนี้ก็ได้นะครับแต่พวกนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับอยู่ประมาณยี่สิบ สิบห้ายี่สิบตัวนี้ก็โอเคนะครับหน้าด้านโลนะครับ แต่ไปเรียบร้อยนะครับเติมยาก็โอเคนะครับ เติมยาโอเคนะครับ มาดูความเย็นหน่อยความเย็นได้เท่าไหร่ครับ โอ้ ได้สาม ได้สามจุดสามจุดสองนะครับสามจุดสอง อ่ามาดูข้างในชัดๆด้วยครับ เมื่อกี้ได้สามจุดสองนะครับเมื่อกี้สามจุดสองเลยขึ้นมาสี่แล้วเปิดประตูครับขึ้นเลย อ่าขึ้นมาห้านะครับเปิดประตูเมื่อกี้ลองลงใหม่เดี๋ยวลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวลงเรื่อยๆลองลง แต่นี่เริ่มลงแล้วครับเริ่มลงแล้ว สี่จุดห้านะครับ ลงเรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆ อ่าสี่จุดสองนะครับอ่าสามจุดแปด ถือว่าเย็นเย็นเย็นดีนะครับถือว่า ถ้าได้ระบบ การระบายดีๆแอร์เราจะเย็นดีด้วยนะครับ แล้วก็คอมเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าจะ ดูแผงระบายความร้อนให้ดีๆครับถ้าระบายดีๆ จะไม่เกินสองร้อยนะคอมเราจะทนมากนะครับแล้วความเย็นแล้วก็เย็นดีด้วยครับโอ้โหลง สองจุดเก้า เลย ลง สองจุดเก้า นะครับ มาที่ สองจุดเก้า แล้วนะครับ นี่เป็นแผงใหม่เป็นคอมใหม่นะครับ เป็นวาล์วใหม่ ล้างตู้ เป็นวาล์วนะครับเป็นเลเออร์เป็นแผงเป็นคอมนะครับ ลง สองจุดห้า ถือว่าเย็นมากเลยครับตัวนี้ ลงเรื่อยๆนะครับตัดแล้วครับตัดแล้ว ตัดที่ สองจุดสาม องศาครับโอเคนะครับ เออ Cefiro เดี๋ยวเก็บงานต่อแล้วครับทีนี้ นี่นะครับ อันนี้นะครับเป็น Cefiro Nissan Cefiro ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับ ในตัว ซิกมันเสียนะครับตัวใน control มันเสียพวกนี้ เสียมันมาใช้ไม่ได้หมดนะครับพวกนี้ แต่นี้ผมแปลงใส่เป็นซิกห้าขาแทนนะครับ เนี่ย อ่านี่ เปิดแป๊บ เอ ซี ทำงาน สอง สาม นะครับ เอ ซี ทำงานได้ปกติ นะครับ แต่ตัวนี้มันเสียครับมานี่ใช้ไม่ได้เลย ต้องมาแปลงระบบใหม่จะไปซื้อของใหม่ใส่ก็ ระบบอาจจะไม่ ค่อยสมบูรณ์แล้วครับแปลงใส่ด้วยว่านะครับ เป็น Nissan Cefiro นะครับ ตัว ซิกควบคุม speed พัดลมเสีย คือแผงมันเสียหมดแล้วครับ เอ ซี ก็เสีย นี่เดินใหม่นี่เดินใหม่นะครับนี่เดินใหม่ มาใช้ไม่ได้นะครับมานี่เปิด ไม่ได้เลยครับมันมันมัน ปิดปั๊บเป็นเปิดเปิดเป็นปิดมา มาพักหลังนี่ใช้ไม่ได้เลยครับ อ่านี่นี่ปิดครับ เปิดนะครับ หนึ่ง สอง โอเคนะครับ Nissan Cefiro อ่าปัญหาเขามาคือคอมน็อกครับ คอมน็อก อ่าแผงระบายไม่ดีเราเปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงใหม่นะครับตัวนี้เราดูข้างนอกรอบนึงแล้วกันครับ ข้างในก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างในเรียบร้อยแล้วครับ ข้างในนี้เรียบร้อยแล้วครับ ทำความเย็นได้ที่สององศา สองจุด สองจุดสามองศานะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูข้างนอกอีกหน่อยนะครับดูข้างนอกข้างนอกข้างนอกอีกทีนึง นี่นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนคอมไม่ใช่คอมใหม่นะคอมมือสองนะครับคอม อ่าเชียงกงหรือคอมญี่ปุ่นนะครับ แผงก็เปลี่ยนใหม่แผงแผงใหม่นะครับ แผงใหม่ เปลี่ยนแผงใหม่เป็นแป๊บแบนนะครับ แต่น้ำยาแอร์เติมเข้าไปเต็มเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นแป๊บแบนนะครับระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิมนะครับ โอเคครับจะเพียงนี้นะที่เขาวางเครื่องครับเครื่อง วางเครื่องเจมานะครับรถ Nissan Cefiro ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองวางเครื่องเจมาโอเคครับตัวนี้แล้วครับจบเพียงแค่นี้แล้วครับไปแล้ว